สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับผมคลิปนี้ก็มาพบกับนะครับแนวทางนะครับผมเนาะลาวรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมคลิปนี้นะครับก็มาแบบสายด่วนนะครับพี่ๆสำหรับแนวทางในรอบลาวสามัคคีนะครับถ้าเกิดไม่ทันยังไงผมต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกนะครับพี่ๆวันนี้นะครับก็แจ้งไว้ตรงนี้ก่อนว่าผมติดนะครับปัญหากับเน็ตนะครับเนาะนะครับติดปัญหากับเน็ตนะครับพี่เน็ตล่าช้านะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะปรับปรุงแก้ไขนะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนะครับโปรน่าจะหมดหรือว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับผมผมใช้รายปีเนาะแต่ว่า เน็ตมันช้านะครับวันนี้เดี๋ยวเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับเดี๋ยวไม่ทันเนาะนะครับเมื่อคืนนี้เดี๋ยวผมขอสรุปแบบคร่าวๆ เมื่อคืนนี้ลาวสามัคคีมาสายรูดนะครับมาสายรูดเนาะ เมื่อคืนนี้ลาวสามัคคี vip นะครับมาเลขวิ่งแล้วก็ตัวเจาะนะครับสามสิบไอ้สามสิบสองนะครับเนี่ย สามสิบ สามสิบสองนะครับใครวิ่งสามเนาะ เอาสามไปวิ่งไปรูดนะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับ ต้องขอโทษที่สรุปแบบคร่าวๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆน้องก่อนไปรับชมก็ฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ อันนี้วันที่ยี่สิบสามเนี่ยผมเขียนไว้แล้วนะครับผม ผมให้ศูนย์กับหกไปนะครับรูดที่หกนะครับตัวเน้นหกสอง หกศูนย์นะครับ หกสอง หกศูนย์แล้วก็ศูนย์สองนะครับอันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip ให้ห้ากับเก้านะครับผมให้ห้ากับเก้าตัวเน้นตัวเจาะ ให้ไปที่ห้าสอง ห้าสามแล้วก็เก้าสามนะครับ อันนี้ลาวสามัคคี vip นะครับผม ส่วนลาว vip นะครับลาว vip ให้สองกับแปดนะครับพี่ๆให้สองกับแปด แปดหกนะครับแปดสาม แล้วก็สองสามนะครับ เนาะแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับก็ขอให้มาเด้งๆปังๆทั้งสามรอบก็แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับกราบสวัสดีครับ